สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผมแต่ถ้าพี่ๆใดซื้อ2องค์ก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยนะพี่นะส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันครับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับพีนี้เราเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเผื่อจะถูกใจไหนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะมาเริ่มเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่1เลยครับผมเนี่ย รูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่1นะพี่นะนี่ครับ หารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะนี่ ครับผมเนี่ยจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะพี่นะ รายการที่1ครับผมองค์นี้ นี่200 บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมรายการที่2ปิดตาหลวงปู่ทิมครับผมนี่ รายการที่2นะพี่นะ200 บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นพระอุปคุต น่าจะเป็นทางหลวงปู่อิ่มวัดหัวเข่าไหมแบบเนี้ย ผมก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะพี่นะ จะเป็นทางหลวงปู่อิ่มวัดหัวเข่าไหมแบบนี้ ลองพิจารณากันดูนะพี่นะนี่ เป็นพระอุปคุตครับผมนี่200 บาทครับผมองค์นี้รายการที่3ต่อไปเป็นรายการที่4ครับผมนี่ เป็นชินราชใบเสมานะพี่นะองค์นี้รายการที่4ครับผม นะครับ จะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะ เป็นเนื้อตะกั่วครับผมองค์นี้ องค์นี้รายการที่4ครับผม 200 บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5เป็นคุด หลวงพ่อเส่งวัดบางนาปี2522นะนี่ คุดหลวงพ่อเส่งวัดบางนาปี2522ครับผม รายการที่5ครับผม200 บาทครับผมรายการที่5ต่อไปเป็นรายการที่6ครับผมนี่เป็นเม็ดถั่วนะพี่นะองค์นี้ได้มาอีก1เม็ด นี่องค์นี้ดังมากเลยนะเนี่ยองค์เนี้ยเขย่าเนี่ยดู ดังมากเลยนะพี่เป็นเครื่องรางนะเป็นสายเครื่องรางเม็ดถั่วครับผมนี่น่าจะเป็นพวกเนื้อ โลหะไหมหรือว่าจะออกเนื้อทองเหลืองอะไรไหมเนี่ย จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ย แต่กิ่งด้านในดังมากเลยนะเป็นสายเครื่องรางนะผมว่านะเนี่ย200 บาทครับผมเนี่ยรายการที่6นะพี่นะเนี่ยดังมากเลยครับ ต่อไปเป็นงบน้ำอ้อยรายการที่7นี่ งบน้ำอ้อยรายการที่7ครับผม นี่เป็นเนื้อดินนะพี่นะตรงนี้200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นรายการที่8จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะพี่นะ ปี19ครับผมเนี่ย เป็นเหรียญกลมเล็กนะพี่นะนี่ เป็นเหรียญกลมเล็กหลวงปู่แหวนครับผม นี่ ปี19นะพี่นะ นี่200 บาทครับผมรายการที่8นี่รายการที่8นะพี่นะ ต่อไปเป็นรายการที่9ครับผมนี่เป็นพระคงนะพี่นะองค์นี้ จะเป็นพระคงครับผมรายการที่9ครับผม นี่ครับ เป็นพระคงครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10จะเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะพี่นะ จะเป็นปี38ครับผมนี่พระอุโบสถหลังใหม่นี่รายการที่10ครับผม นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับผม รายการที่10เป็นปี38นะพี่นะเหรียญนี้ นี่ครับ พระอุโบสถหลังใหม่200 บาทครับผมรายการที่10ต่อไปเป็นปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่11ครับผม ปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่11นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่11ต่อไปเป็นรายการที่12จะเป็นพระปางสายญาตินะ แล้วผมก็มองเนื้อไม่ออกนะพี่นะ จะเป็น เนื้อชินตะกั่วไหมแบบเนี้ย เนี่ย ได้เก่าๆว่าแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ย เป็นพระปางสายญาตินะพี่นะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย นี่ครับ เนี่ย ตรงเนี้ยรายการที่12นะพี่นะนี่200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปก็จะเป็น ชุดพระสมเด็จแล้วนะพี่นะเห็นพี่ๆหลายท่านถามมาครับผม มีพระสมเด็จไหมนี่รายการที่13ครับผมนี่ ต่อไปจะเป็นชุดพระสมเด็จแล้วนะพี่นะนี่องค์นี้รายการที่13ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่14ครับผม ถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าจะขอดูคงดูขอบอะไรเงี้ยก็ ทักไลน์มาได้เลยครับผมนี่ ผมแกะให้ดูนะพี่นะแต่ระหว่างอัดนี่ไม่ได้แกะนะพี่นะเพราะว่าเดี๋ยว มันหลายองค์เลยนะอาจจะเสียเวลาเยอะเดี๋ยวรบกวนพี่ๆครับผมวันอาทิตย์ด้วยนะพี่นะวันพักผ่อนครับผมเนี่ย200 บาทครับผมรายการที่14ครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่15ครับผมนี่ นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่15ต่อไปเป็นสมเด็จวัดเกตรายการที่16ครับผม องค์นี้รายการที่16ครับผม200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่17ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่18ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่18ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่19นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่19ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่20ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นรายการที่21ครับผม ด้านหลังนี้จะเป็น ตาโล่แผ่นดินนะพี่นะนี่ องค์นี้ รายการที่21ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นวัดเกตรายการที่22นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่23ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่24ครับผม นี่200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่25ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่26ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่27ครับผม นะครับ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่28นะครับ200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่29ครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการสุดท้ายผมรายการที่30นะพี่นะ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมก็ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ